Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนแบบรวดเร็วเลยนะครับผมนี่ skill 1นะครับปาแล้ววิ่งเร็วขึ้น 80% นะ skill 1นะครับส่วน skill 2นี่ครับลดเลือด แทงเข้าไปนะปึ๊บ ดูดเลือดค่อนข้างแรงนะครับเด้งเลือดค่อนข้างแรงเลยสำหรับ skill 2เนาะก็ในเรื่องของ skill 3นะครับแบบนี้เลย กดแล้วตัวเราจะแข็งขึ้นนะครับแต่ ถ้าไม่มี stack นะไม่ stun นะครับแต่ถ้ามี stack ปุ๊บ stun ขึ้นทันทีประมาณนี้นะครับสำหรับ skill 3ต้องมี stack ด้วยนะครับไม่ว่าจะช่องใช้ skill 1 skill 2เนาะ ส่วนในเรื่องของ passive นะครับเรามาว่ากันเลยปาเข้าไป1ปาเข้าไป2นะครับแล้วก็ครั้งที่3มันจะเกิด passive แบบนี้ เป็นดอกซาตานขึ้นมานะครับ เอาใหม่และมันจะมีแบบ6ครั้งด้วยนะครับก็คือแบ่งทีละ3ทีละ3แล้วแต่ที่เราจะเก็บ stack เลยนะครับ3แล้วนะ4แล้วนะ ฟาดฟัน5 6ปาดอีกทีมันสามารถแบบสะสมได้ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับลองใหม่ครั้งที่2เดี๋ยวผมจะปาดครั้งที่5นะครั้งที่3แล้วนะครับครั้งที่4และครั้งที่5ปาด skill อีกที ประมาณนี้นะครับมันสามารถ ซ้อนได้ถึงประมาณ6ครั้งนะครับผมก็ combo ประมาณนี้เนาะสำหรับ passive นะครับแล้วแต่ที่เราเจอเลย มาในเรื่องของ combo นะครับประมาณนี้เลยเพื่อนปา skill 1เข้าไป ปา skill 2นะครับแล้วก็ ulti ตี passive ที อันนี้แบบรีบนะครับอันนี้แบบเข้าไปล้วง carry ทันทีแบบบางทีเราไม่สามารถเก็บ stack ว่าโห 3-4 ทีกว่าจะเข้าไปล้วงนะครับอันนี้แบบรวดเร็วเลย1 2 3นะครับแล้วก็ตี passive อีกทีประมาณนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับผมส่วนถ้า แบบที่2หรอ ปาแบบนี้ครับ เรื่อยๆแทงแล้วหนีแทงแล้วดึงครับ ปาแล้วดึงแล้วได้จังหวะเมื่อไหร่ค่อยเข้าไปปาดเข้าไป ulti ประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ที่เราเจอนะตอนนั้นเลยนะครับผม มาเลยครับสำหรับชาล็อตนะครับวันนี้วันที่4เพื่อนๆก็น่าจะได้รับฮีโร่ตัวนี้กันแล้วเนาะแค่ login แล้วก็เล่น1ครั้งนะครับวันนี้เขาให้ดอกไม้กันเต็มหมายถึงว่าคะแนนเต็มนะครับก็ มีตัวนี้ได้เลยพอดีนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ ฟังไม่ผิดนะเพื่อนๆ โคตรอ่อน พูดตรงๆนะ ผมพยายามเล่นไปตา 2-3 ตาแล้ว หาไม่เจอเลยครับ ความเก่งนี้ เดินออกหลัง สไลด์ สไลด์ออก แทงออกดูดเลือดก่อน เชิงไป จ้าจ้า ฟิกงั้นเลยจ้าฟิกงั้นเลยจ้า เดี๋ยว ผมจะขึ้น สอนไว้เล็กน้อยแล้วกันเล็กน้อยก่อนเริ่มเกมแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวอธิบาย เกริ่นๆคร่าวๆนะครับก็ skill 2นี่ดูดเลือดนะครับแล้วก็สามารถ ยื้อ stack ได้ประมาณ2ครั้งนะครับก็คือ ปาด passive อะ2ครั้งถ้าเก็บดีๆนะครับ สไลด์ออก หรือจะจืด passive ไปแล้ว ulti มาพอดีเอาละ ulti ทีเอ้ยไม่ใช่ passive rune สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น rune เจาะร้อยนะครับผมไปลองเล่นใน SOK มาแล้วเนาะ มันไม่สามารถติด cri ได้นะครับ สำหรับตัวชาล็อตนะติด cri ไม่ได้นะครับตัวนี้ ติด cri ได้นี่มีมันเลยนะผมบอกเลย ว่า cri กันกระจุยกระจายก็มาดิตัวแข็ง เอาสูตรแบบโนซงแล้วปาเกลหนึ่งเข้าไปโอ้โหโดนนะจังหวะนี้ต้องเข้าแน่นอน เรียบร้อย ถ้าถามว่าพี่ ชาร์ลอตกับฟลอเรนติโน่เนี่ยใครชนะครับเต็มปากเลยนะพูดได้เต็มปากฟลอเรนติโน่ครับ แล้วตัวชาร์ลอตที่ เข้ามาใหม่ มันแพ้ตัวฮีโร่ที่มีอยู่ค่อนข้างเยอะครับตัวอะไรบ้างนะครับตัวแข็งๆสกัดนะครับต้นเกมกลางเกมก็ผมคิดว่า อาจจะได้อยู่ late game ที่มีของอาจจะได้อยู่แต่ต้นเกมมันโดนยับเลยนะครับตัวอีกตัวนึง แก้ทางง่ายๆเลยครับมูลาดพูดได้เลยว่ามูลาดนะครับ กับงงกับเงานี่สบายมากตอดเลือดฟรีอีสปอร์ต ข้อดีของมันก็คือ skill 2ดูดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับต้องโดน creep เท่านั้นนะครับ กด ulti แล้วแข็งก่อน ก็มาดิ วิตัวพี่มันดักหน้า มันดักหน้าอ้าว flicker นะ flicker ใส่เราแบบนี้ถอยก่อนนี่ครับ เก็บแตกไปก่อนพลางๆ1ครั้งนะครับ สนใจครับ แข็งไว้ก่อน passive มาหนึ่ง มาหนึ่งแล้วโอ้โหกลับถึง2 1รุม2ไม่อยู่จริง ก็ ulti คล้ายๆกับนาคอนเนาะกดแล้ว ตัวมันแข็งขึ้นนะครับประมาณนั้น วันที่ใกล้โดนตีหัวกดไว้ก่อนเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เก็บแตกตีป้อมก็ได้นี่ครับ เห็นตัวมันเก่งอย่างนี้นะครับอาจจะฟุกก็ได้พูดตรงๆเลย เฮ้ยอะไรของเขาวะน่ะ
เราถูกโจมตี
เฮ้ยเห็นหน้าเราไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย มีอะไรแปลกๆนี่ล่างมาเยอะแล้วนะล่างมาบ่อยเลยครับบนนี้ต้องได้ละพูดตรง พูดได้เลยตรงนี้ว่าบนต้องได้ละ อยากจะเข้าอยู่นะแล้วเก็บสแต็กรอ ปากอะไรหนึ่ง อาติ เฮ้ยเอ้าชิบหายเลยกดผิด โอ้โห ไม่เอ้ย ไม่งั้นน่าเลนตาย ก็มาเลย จะสวนด้วยจะสวนด้วยโอ้กดผิดว่าเสียดายไม่งั้นได้เลนตายแล้ว ไม่ auto skill แบบอย่างจัด ก็มาดิ แข่งไปก่อนนะแข่งไปก่อนนะ โหแล้วมันดีสุดว่ะแล้วดูดเลือดคืน carry เองไม่มานะเองล่วง เลยเลยว่าโคตรเซ็งโคตรสูด โคตรจูดว่าจูดการ์ด ป่าเข้าไปหนึ่งทีแล้วหาจังหวะครับ โอ้โห ไม่เงยนี่ฮะ ด้วยความที่เราเป็นรองเท้าลด cooldown ใช่ไหม เจ้าตัวนี้นะครับมันต้องการ ใช้ cooldown เนาะเวลาที่เข้าวงพวกนี้อาจจะตายได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเห็นตัวแบบตอนแรกโหเล่นแบบสบายๆเจอเพนเจอนู่นนี่นั่นนะครับไม่เจอใบทีเดียวตายเลย มันเลยใส่แล้ว cooldown ไม่งั้น skill 2 skill 1อะไรอย่างงี้มันจะ โอ้โหแทบ ปั๊บไปก็ไม่ได้ขยับเลย ไม่เอ้ยมันแค่อะไรวะน่ะเลน เริ่มจะแปลกๆละ ตอนแรกก็1-1แหละ ตอนแรกก็2แหละอันนี้เริ่มมา5แล้ว ฝากไว้คิดเวลาลุมคนอื่นน่ะเวลาตัวเองโดนลุมบ้าง มันจะเป็นยังไง ตายซะแครี่ นะเพื่อนผมมาบ้างนะ มาเลยครับสำหรับไอเทมดีเมดิเชอร์นะครับ แล้วก็พลังแฝงนี่เป็นดาบปักนะครับดาบปัก แต่ก็อย่าบอกว่าเล่นยากดีกว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเล่นง่าย ผมตัวไม่เก่งกว่าพี่ผมคิดว่าไม่น่าจะอ่อนเลยนะครับก็สามารถเป็นไว้ได้นะแต่ผมคิดว่ามันอ่อนว่ะ พูดตามตรงเลยนะ ลองหนึ่งหนึ่ง ถ้าได้เปิดก่อนก็ดีครับโอ้ดิพิเชอร์ต้องกดแล้ว ว่าจะไม่กดด้วยตอนแรก ถ้าแบบรีวิวกันตามตรงเลยผมต้องบอกว่าตัวมันอ่อน ถามว่า meta ไหม แพ้ฟอร์เรนเนี่ยแพ้ฟอร์เรน มูลาดอะไรเงี้ย ถ้าตอนประมาณนี้นะครับ แรงสูงๆผมคิดว่ายังไงก็ต้องเจอ2ตัวนี้มูลาดฟอร์เรนติโน่นะครับสกัดอะไรอย่างงี้ ไม่แพ้แน่นอนพูดได้ตามตรงเลย แล้วออกของแท้งผมคิดว่าไม่น่าแข็งไม่น่าจะแข็งขนาดนั้นนะครับ Desperate Duel ที่ สามารถดูดเลือดได้10 stack แล้วก็ดูดไม่ค่อยแรงนะครับ ดูท่าแบบ skill 2มันแรงกว่าอีกโทษทีฮะช็อปปงช้อปปี้ แอปส้มมันเด้งแอปส้มเด้ง
An ally has been defeated. Onslaught.
แล้วก็เริ่มกลับมาหาเงินก่อนดีกว่าครับช่วงแรกก็ โดนลุมไปเนอะ ไม่ง กุดกิดเลยตอนแรกก็มาดีแล้ว สักพักก็โดนต้อม สักพักก็จนเลย แหลมนะ แหลมนะจ๊ะ แหลมตัวนะจ๊ะ โอ้โหดีนะเพื่อนมาช่วย จิตใจมันจะไปซะแล้ว เรียกได้ว่าพร้อมโยนเต็มที่แต่ว่า ก็แอบหวั่นๆอยู่ ผมอยากรู้ว่าตัวมันจะเก่งขนาดไหนครับเวลาที่ เราลองเล่นประมาณแบบได้ของนู่นได้ของนี่นะครับ ขอปั๊บแดงเพื่อนเลยแล้วกันถึงแม้ว่าเพื่อนจะไม่อนุญาต แต่เรื่องของอันติไวมากนะครับ ไวโคตรๆเลย ในช่วงของ late game นะ ulti ไวมากครับ ถ้าแบบ fight นานๆทีผมคิดว่า ulti ใช้ได้2ครั้งเลย ถ้ามันนานมากๆผมคิดว่า3ก็ถึง พูดตามตรง แต่ผมว่า limit ก็แค่2แหละ แต่อะไรกันดึงๆหน่อยก็มีสิทธิ์ที่3ไหม ulti ตัวมันเล่นยากๆเนาะกว่าจะเก็บ stack นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ถ้าใน fight อะไรนี่มันสนุกนะครับ แต่มันน่าจะหายช้ากว่านี้นะ พูดก็ตามตรงเลยน่าจะหายช้ากว่านี้ แล้วก็ตัวมันน่าจะแข็งกว่านี้ เข้าไปกด ulti นี่ก็ไม่ได้แข็งมากนะมือดีฟเชอร์ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับตายได้เหมือนกัน มาแล้ววันนี้ผมลัดขึ้นไปดาบแดงก่อนเลยแล้วโอ้เอา มันป่าไม่โดนได้อย่างไร เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเองเดี๋ยวเพียนมันเรามาคุยก่อนนายกระโดดข้ามกำแพงไปไม่ใช่เหรอนายจะไปฟันตัวนู้นแล้วนายมาฟันเราทำไมวะ ยิ่งเล่นยิ่งงงอ่ะเจอโจทย์อย่างนี้ ตอบเจอบอกเลยว่ารัก บอกเลยว่ารักได้1 ต่อ 1กับพวก assassin ผมคิดว่ายังโอเคอยู่นะ แต่เพื่อนตายห่ากันหมดแล้วชิปหายเลยครับ ฮันเน่ นู่นอยู่ดูพุ่มนู้นเอ๋นั่นน่ะพุ่มน่ะพุ่มล่างเอ๋ไปหาซะ เอาละแล้ว ไม่โดนด้วยไม่โดนแล้ว ต้องใส่เข้าไปก่อน ดูเลือดกันนะแล้วก็ สวยเจอกูปาดเจอกูปาด แล้วก็ผมคิดว่า skill 2มันน่าจะแบบ กดแล้วมันไปเลยกด2แล้วมันยึกยักก่อนนะกว่ามันจะพุ่ง เฮ้ยน่ากด2แล้วมันไปเลยอะไรอย่างงี้น่าจะโอเคกว่านะ ไหนๆมันก็จะแบบแพ้ฟาริโน่แล้ว เข้ามาก็แบบเปลี่ยน meta กันสักหน่อยวะแม่ง ไอตัวนั้นก็อยู่บนๆตลอดอะ ห่วงโซ่อาหารไม่คิดว่าจะได้ให้เล่นตัวอื่นหรือมั้งฟอเรติโน่ฟอเรติโน่ฟอเรติโน่วันๆนะ RoV เดี๋ยวขอบนหน่อยแล้วกัน <laughs> ฟอเรติโน่อย่างนั้นเหรอ โอ้โหมันฟิกสุดอ่ะแล้วก็ใส่สุดนี่ครับ แหม่แค้นนะเรานี่แค้นนะ อันละ กดไว้ก่อนนี่ดาวซาตานเนี่ยดาวซาตาน รับดาบซาตาน มาร์คโดนแบบนี้เจอลำ ฮะ ฮะโอ้ carry มารอเข้าจังหวะสุดท้ายเลยว่า เชื่อแล้วมันเอาสูตร นี่ไป carry โอ้ flicker ครับตัวใสๆไหมโอ้โหเหลือคนเดียวซะด้วย คนที่หน้าตาฮีโร่แบบนี้ตัว โดน slow เรียบร้อยครับผม ตามนี้เลย นี่ผมออกทอยขึ้นมาเพื่อการเพนก่อนนะครับ มันก็ไม่ไหวอยู่ดีเนาะแต่ถามว่าแรงไหม เคลียร์ creep ในช่วงแรกยังเหนื่อยเลยครับ ใช้แค่ skill หนึ่งนู่นนี่นั่นเนาะตียังเบาเลยนะครับ รีวิวแบบตามจริงเลยถ้าใครจะเล่นนะครับ ระวังดาวของท่านไว้ให้ดี ผมพูดได้ตามตรงว่าไม่เก่งเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาล็อตตอนแรกเข้ามาผมแบบโอ้โหมาแล้วว่ะเล่นในโอเคแม่งโอเคดีว่ะเข้ามาโอ้โหกากเลยครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อะไรอะแทงก็แทงไป30 damage ก็20ให้กูที่5